สวัสดีครับ ช่าง Nanotech นะครับ อันนี้จะมารีวิวตัวโปรเจคเตอร์ T6 นะครับ ระบบ Android นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นี่นะครับ มีลำโพงในตัวนะครับ เราสามารถดู YouTube นะครับ ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ เราเข้าไปที่ Setting ตั้งค่า Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวทางร้านจะเข้าให้ดูนะครับ อันนี้เชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ ก็เลยให้ดูก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ นี่นะครับ เสียงนะครับ นี่นะครับ ตัวเครื่องนะครับ สวยงามครับ นี่ครับตัวเครื่องนะครับ ภาพคมชัดเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ภาพคมชัดนะครับ
คือจังบาปขี่สร้างสูบยา เข้ามายำ
สวัสดีครับ อันนี้เป็นหน้าต่างของรุ่นโปรเจคเตอร์ T6 ระบบ Android นะครับ ก็จะมี Control Center นะครับ มี Setting นะครับ มี Happy Cat มี YouTube มี Web Browser นะครับ มี File Manager มี Mac Player นะครับ Gallery แล้วก็เป็นทีวีของจีนนะครับ มี Music นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเลื่อน cursor ไปอีกหน้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราเลื่อนได้นะครับ มี Music นะครับ เลื่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดแล้วก็จะเป็นทีวีนะครับ back กลับมานะครับ รวดเร็วนะครับ ตอบสนองดีนะครับ เป็นเวอร์ชัน Android 4.4.4 นะครับ ก่อนที่เราจะไปเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เราเข้ามา Setting นะครับ คลิก 1 ครั้งนะครับ แล้วเราก็มาเปิด Wi-Fi เนี่ยครับ คลิกนะครับ คลิก Wi-Fi แล้วก็เปิดนะครับ อันนี้ของร้านเลือกไว้แล้วนะครับ Nanotech นะครับ เราก็เลือกเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เลยนะครับ ที่เราจะเชื่อมแล้วก็ใส่ password ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้ามาดูที่ YouTube ได้เลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยนะครับ Wi-Fi นะครับ เราก็มากดดู YouTube ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ นี่ครับ เราก็เลื่อนได้นะครับ เมื่อกี้ลองคลิปให้ลองเสียงแล้วก็คลิปให้ดูไปแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ นี่นะครับ เข้ามาดูได้นะครับ โอเคนะครับ รุ่นใหม่นะครับ ฝากด้วยครับ T6 Android เวอร์ชันใหม่ครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ดู YouTube ดูหนังได้เลยนะครับ สวัสดีครับ